ในปัจจุบันชาว Khmer หรือชาวเขมร ไม่นิยมให้ชาวเสียมหรือชาวสยาม เรียกว่าเขมรดังนั้น เราจะเรียกว่าเขมรแทน ซึ่งพวกเขาได้นำเสนอภาพแกะสลัก จากกำแพงสารพัดนึก Angkor wat มาใช้เป็นหลักฐานบอกชาวต่างชาติ ว่าพวกเขาเป็นต้นฉบับด้านวัฒนธรรม ชาวเสียมเป็นผู้ลอกเลียนแบบเท่านั้น เช่นภาพชนชาติต่างๆ ภาพเครื่องแต่งกาย ภาพสวมชุดสไบ ภาพนาฏศิลป์โขนและละคร ภาพมวยกุนขะแมร์ ภาพมวยโบกาตอ ซึ่งเป็นที่สงสัยว่าถ้าชาวเขมรเป็นเจ้าของนครวัดจริงทำไม ไม่บอกเล่าถึงการมีอยู่ของนครวัด ให้ชนเขมรรุ่นต่อมา สมัยล่าอาณานิคม ได้รับรู้ถึงสถานที่ตั้งของนครวัด แต่กลับเป็นชาวฝรั่งเศส ที่เป็นผู้สำรวจค้นพบ ปราสาทในป่าลึก แล้วนำเสนอให้ชาวโลกรับรู้ ซึ่งภาพเหล่านี้เราจะนำมาวิเคราะห์ เป็นกรณีศึกษาเพื่อให้รู้ทัน กลมายาของชาวเขมร ดังภาพแกะสลักตัวอย่างเช่น ภาพแกะสลักกองทัพที่อ้างว่านี่คือชาวเขมร ซึ่งความจริงแล้วเป็นภาพกองทัพชาวฮั่นจากประเทศจีนโบราณ ทำไมพวกเขาไม่นำเสนอภาพชนชาวเขมรที่แท้จริง ดูภาพคงพอเข้าใจ ภาพแกะสลักกองทัพชาวเสียม แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงาม แต่เดิมมีคำจารึกกำกับว่านี่เสียมกุกอันเกรียงไกร ต่อมาพวกเขาได้ลบชื่อในจารึกออกไป เพื่อจุดประสงค์ให้ชาวเสียม ไม่มีตัวตนปรากฏบนกำแพง แล้วบอกต่างชาติว่านี่คือส่วนหนึ่งชาวเขมร ภาพกองทัพชาวละโวที่พวกเขาไม่นำเสนอ ภาพกองทัพชาวจามที่พวกเขาไม่นำเสนอ ภาพกองทัพชาวฮั่นที่พวกเขาใช้แทนตัวเอง ภาพเครื่องแต่งกายที่ชาวเขมร ยกกำแพงมาอ้างว่าเป็นต้นฉบับเช่น ภาพผู้หญิงสวมเครื่องแต่งกาย คล้ายชุดไทย มีภาพเทพพนมสวมชฎา ยอดเดียวเป็นภาพประกอบ เป็นที่สงสัยว่าทำไมชาวเขมร ถึงใช้ภาพที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ทั้งๆที่มีภาพแกะสลักอื่นอีกหลายภาพบอกรายละเอียดดีกว่า นั้นเป็นเพราะภาพแกะสลักเหล่านี้ไม่ใช่คนจริงในสมัยนั้น แต่เป็นภาพเทวดา จากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับชุดแต่งกายชาวเสียม เพื่ออ้างประเด็นว่าของตนเป็นต้นฉบับ แล้วเบี่ยงเบนความสนใจของคนในปัจจุบันให้มองข้ามภาพเสื้อผ้าแท้จริง ที่ชาวเขมรยุคนั้นใส่บนกำแพง จะได้ปกปิดพื้นเพเดิมของตนเอง ทีนี้มาดูเครื่องแต่งกายชาวเข-มร ที่บ่งบอกว่า รับวัฒนธรรมแบ่งชนชั้นวรรณะมาจากอินเดียแบบเต็มๆและตั้งแต่ชนชั้นกษัตริย์ ซึ่งสรุปไม่ได้ว่าเป็นชนชาติใดกันแน่ ไปจนถึงชนชั้นทาสที่ชาวเข-มร ไม่ยอมรับว่าเป็นเผ่าตน ภาพแกะสลักชนชั้นกษัตริย์พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผู้สร้างนครวัดสวมมงกุฎทรงเตี้ย ไม่สวมเสื้อสวมสร้อยคอ คาดทับสวง สวมกำไลข้อมือและกำไลข้อเท้า นุ่งผ้าเตี่ยวทับโจงกระเบน รัดด้วยเข็มขัดไม่สวมรองเท้า นี่คือชุดต้นแบบชาวเข-มร ที่อยู่บนกำแพงนครวัด ภาพพระมหาเทวีและเหล่าพระชายาสตรีชั้นสูงของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ภาพแกะสลักในนครวัดทุกนาง สวมชฎาสามยอด นางที่สวมชฎายอดเดียวทรงสูง หาแทบไม่มี สวมสร้อยคอ สวมต่างหูยาว สวมกำไลข้อมือและกำไลข้อเท้า ไม่สวมเสื้อปล่อยหน้าอก นุ่งผ้าถุงชายลอยถึงหน้าแข้ง รัดเอวด้วยเข็มขัด ปล่อยชายผ้าเป็นทางยาวถึงพื้น เดินเท้าเปล่าไม่สวมรองเท้า นี่คือภาพสตรีต้นฉบับบนกำแพง ซึ่งชุดชาวเสียมไม่ได้เป็นแบบนั้น ว่าต่อด้วยเรื่องผ้าสไบ จากภาพที่ชาวเข-มรนำเสนอ ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่สตรีทั่วไป แต่เป็นพราหมณ์ผู้ชายชาวฮินดู ที่นั่งในเสลี่ยงทรงกลม โดยมีชาวเข-มรเป็นคนหาม กำลังพาไปส่งที่ปราสาท ดูอีกภาพที่ชาวเข-มร อ้างว่าเป็นต้นฉบับผ้าสไบ ความจริงแล้วคือภาพพระพุทธเจ้ากำลังนั่งสมาธิห่มผ้าจีวร ซึ่งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ ถูกนำมาเผยแผ่ในดินแดนเอเชียอาคเนย์ ตั้งแต่ต้นพุทธกาล สมัยพระเจ้าอโศกของอินเดีย ก่อนจะมีนครวัดเสียอีก ผู้หญิงทุกนางบนกำแพง ที่เป็นคนจริงๆทุกวันนะ ไม่มีผ้าสไบห่อตัว ว่าต่อกันที่ผ้านุ่งโจงกระเบน ที่ชาวเข-มรอ้างว่าเป็นต้นฉบับแล้วชาวเสียมไปลอกแบบมา ซึ่งความจริงชาวเข-มร นำมาจากรูปปั้น เทพเจ้าบาลาราม เทพแห่งการเกษตรของชาวฮินดู ภาพแกะสลักต้นแบบชาวเข-มร ใส่ชุดผ้าเตี่ยวในตำนาน มีอยู่เต็มปราสาทไปหมด แต่ชาวเข-มรไม่ยอมขอขึ้นทะเบียน ทั้งๆที่มาจากกำแพงนครวัด และไม่นำเสนอออกสื่อใดเลย ว่าต่อเรื่องภาพเสื้อลายดอก ที่ชาวเข-มรอ้างว่าเป็นต้นฉบับ แท้จริงแล้วเป็นภาพจากเหล่าทหารวานร สมุนพระราม จากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ โดยไม่ยอมบอกว่ากองทัพ ของชาวเสียมและชาวละโว ใส่เสื้อลายดอกเหมือนกัน ภาพแกะสลักแสดงโขนละครบนกำแพง ที่เข-มรอ้างเป็นต้นฉบับ แท้จริงแล้วเป็นภาพเหล่าวานร สมุนของพระรามจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ภาพวาดคณะละครกลองยาวเข-มร ภาพตัดออกสื่อที่วาดโดยชาวฝรั่งเศสในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ส่วนนี้คือภาพจริง ภาพแกะสลักมวยกุนขแมร์ ที่พวกเขาอ้างว่าชาวเสียมไปลอกมา แท้จริงแล้วเป็นภาพแกะสลักหน้าบันของปราสาทบันทายสรี ซึ่งเป็นภาพการต่อสู้สมุนวานร ของพระรามจากวรรณคดี รามเกียรติ์ระหว่างพระยาสุครีพและพระยาวาลิน ภาพสลักมวยโบกาตอของชาวเข-มร แท้จริงแล้วลอกท่ามวย และชุดแต่งกาย มาจากกระบวนยุทธวานร สมุนของพระรามในวรรณคดีรามเกียรติ์ซึ่งไม่ใช่ภาพสลักชาวเมือง ในสมัยนั้นสู้กันจริงๆ ภาพวาดจิตรกรรมชาวเข-มร ที่ได้รับอิทธิพลจากสมัยอยุธยา คราวตกเป็นเมืองขึ้นชาวเสียม จากภาพแกะสลักที่มีอยู่มากมาย บนกำแพงสารพัดนึก เรามาคอยดูกันว่าชาวเข-มร จะจินตนาการต่อไปอีกอย่างไร